มารยาทคนจีนที่เราจะต้องรู้ก่อนที่เราจะไปที่ประเทศจีนค่ะ อย่างแรกนะคะก็คือว่าอย่าให้คนจีนเสียหน้าโดยเด็ดขาดค่ะ คือวัฒนธรรมหน้าศักดิ์ศรีของประเทศจีนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะหนักพอสมควรเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่คนที่แบบเเขาพูดอะไรหรือว่าเขาพูดอะไรผิดนะคะ ถ้าเขาอยู่ต่อหน้าเพื่อนของคนอื่นเนี่ยก็อย่าไป เออบอกว่าเออเธอพูดผิดนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่าให้คนอื่นเขาเสียหน้าโดยเด็ดขาดค่ะ ถ้าใครเสียหน้านะคะ เขาก็จะอาจจะไม่บอกเราต่อหน้าเลยแต่เราก็จะเสียเพื่อนคนนั้นไปเลยค่ะ อย่างที่สองนะคะ ถ้าเราจะไปหาเพื่อนที่บ้านของเขานะคะ อย่าไปบ้านคนอื่นโดยไม่ได้เอาของขวัญอะไรให้เขาค่ะ ต้องเอาอะไรติดมือไปนิดนึงนะคะ อย่างน้อยพวกอาหารผลไม้เล็กๆน้อยๆนะคะ ต้องติดมือไปด้วยค่ะ อย่างที่สามนะคะ ถ้าเขาให้เครื่องดื่มอาหารหรือของขวัญอะไรก็ตามนะคะ อย่าลืมที่จะแบบปฏิเสธเขาไปสักสองสามครั้งแล้วค่อยหยิบนะคะ เพราะฉะนั้นเพราะว่ามันจะแสดงให้เห็นว่าเรามีความเกรงใจกับเขานะคะแบบเออไม่เป็นไรค่ะ ไม่เอาค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ แล้วเขาก็จะแบบยืนหยัดให้เราแบบเออเอาไปเถอะไม่เป็นไรหรอกก็บอกโอเคค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ อะไรประมาณนี้นะคะ ต้องทำค่ะ ถ้าใครมีคำถามอะไรนะคะ อย่าลืมถามคอมเมนต์มาถามข้างล่างได้นะคะ แล้วเจอกันรอบหน้าค่ะ บ๊ายบาย